วันนี้ในช่วงเช้าณโรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิวจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนปฏิบัติการของหน่วยงานในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงโครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงและโครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้แทนจาก สิบเอ็ด กระทรวง สามสิบสาม กรม ห้า มหาวิทยาลัยและหน่วยงานในพื้นที่ สิบสาม จังหวัด สี่สิบเก้า อำเภอ รวมกว่า สี่ร้อยแปดสิบ คน เข้าร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลผลการดำเนินงานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และร่วมวางแผนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อบูรณาการการทำงานบนพื้นที่สูงอย่างมีประสิทธิภาพ ในช่วงบ่ายณอาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา มูลนิธิโครงการหลวงจังหวัดเชียงใหม่ องคมนตรีเป็นประธานในงานแถลงข่าวพิธีเปิดอาคารเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา และงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิดทศมมหาราชา พระมหากรุณานำการพัฒนาสู่ความยั่งยืนซึ่งมีกำหนดเปิดอาคารในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจัดงานระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการหลวงในการพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูงให้มั่นคงและยั่งยืนสืบไป สำหรับงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการจำหน่ายผลิตผลและผลิตภัณฑ์กว่า หนึ่งพันสองร้อย รายการจากเกษตรกรบนพื้นที่สูงรวม สิบสี่ กลุ่มสินค้าพร้อมกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้บูธอาหารครัวโครงการหลวงและโปรโมชั่นพิเศษ Royal Choice